บางทีคนล้มเราอยากข้ามเราให้โอกาสดีไหมคะ
อืมถูกต้องนะครับ
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้น้ำหวานก็เจอดราม่าอีก
เออ
หาว่าน้ำหวานเข้าข้างเอเจนซี่อีกไม่ได้เข้าข้างแต่เห็นใจคนทำงานออกตัวไว้ก่อนเลยนะไม่ได้รู้จักกันไม่ได้เป็นญาติกันแต่ทุกคนทำงานก็หวังอะไรปัจจัยสี่เงินทองรถบ้าน เลี้ยงดูพ่อแม่พี่ๆรู้ได้ไงเขาอาจจะมีพ่อแม่ป่วยติดเตียงหรืออะไรก็ได้อะ ติดต่อน้องเจนนี่ยังไม่ได้ค่ะแล้วก็พยายามติดต่อทุกทางพี่ๆใครที่ แนะนำอะไรมาน้ำหวานทำหมดติดต่อไม่ได้แต่ตอนนี้ เริ่มรู้สึกว่า มันคงเป็นดวงของเราแล้วก็ มันไม่ใช่โอกาสของเรา เราอาจจะ ดวงไม่ดีในช่วงนี้ก็ได้นี่มาต่างประเทศปรับเปลี่ยนดวงก่อน
<laughs> มาชุบตัวมาชุบตัว ลองติดต่อไปอีกนะคะมีหลายคนมาช่วยให้กำลังใจนะบอกให้ติดต่อไปอีก
คือ น้ำหวานยังพยายามอยู่นะคะแต่น้ำหวานอยากจะบอกว่าพี่ๆทุกคนหรือเพื่อนๆทุกคนอย่าเพิ่งไปโจมตีใครเลยถ้าเราไม่เห็นหลักฐานถ้าเรายังไม่มั่นใจบางทีเราฟังมาเราอาจจะรักคนนี้ชอบคนนี้รักได้ชอบได้เต็มที่เลยแต่อย่าให้ความรักของเราไปทำร้ายคนอื่นความรักไม่ใช่การทำร้ายอันนี้น้ำหวานพูดจริงๆนะ
แต่เราติดต่อไม่ได้เลยนะ
ถ้าเกิดคนคนนั้นเขาเป็นญาติเราหรือเป็นตัวเราเองแล้วเราโดนอย่างเงี้ย ไม่รู้หรอกว่าถูกหรือผิดแต่เราไม่ได้คนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้น
อืม
เราอาจจะไม่รู้ความจริงว่ามันคืออะไรอย่างตัวน้ำหวานก็ยังไม่ไปมองเลยว่าเอเจนซี่ต้องหลอกน้ำหวานแน่ๆเลยหรือน้องเจนนี่ต้องทำตั้งใจอย่างนี้แน่ๆเลยแต่เรามองแค่ว่า ทุกคนทำงานอะแล้วทุกคนต้องการเดินหน้าไม่มีใครหรอกอยากจะมาหลอกกันเพราะเขาไม่ใช่มิจฉาชีพ เขามีตัวตนเขามีพ่อแม่แล้วเขายังอยู่ตรงนี้เขาไม่ได้ไปไหนนี่เขาก็มาโผล่ในไลฟ์นี้
อืม
คนที่บอกว่าให้ติดต่อคุณบีบีน้ำหวานติดต่อไปค่ะแต่คุณบีบีอาจจะ ช่วยน้องเจนนี่เนาะแบบช่วยน้องเจนนี่ไลฟ์อยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยคือน้ำหวานติดต่อทุกช่องทางเนี้ยค่ะน้ำหวานติดต่อไปแล้ว น้ำหวานติดต่อทุกทางเลย direct เองโดยตรงด้วยไม่ได้ให้เลขาหรือใครทำน้ำหวานทำทุกทางเลยแล้วก็ คือพยายามสุดๆแล้วอะแต่วันไออันนั้นเนี่ยน้ำหวานก็พยายามนะคะยังพยายามอยู่แต่ที่น้ำหวานออกมาพูดตอนนี้อย่าเข้าใจเราผิดแล้วก็อย่าเพิ่งเข้าใจอะไรเลยวันหนึ่ง ทุกอย่างมันเคลียร์ปุ๊บทุกคนอาจจะแฮปปี้จับมือกันก็ได้ไงคะเรายังไม่รู้เลยว่าอะไรเกิดขึ้น
พี่แฟนฉันเป็นสัปเหร่อนะบอกปักตะกร้าเลยค่ะคนดูเยอะบางคนเขาก็อยากซื้อโดยตรงนะคะ มีคนบอกว่าให้ไลฟ์ในช่องพี่เลยค่ะ มีคนซื้อแน่นอนค่ะ
คือเอาจริงๆนะ ถ้าพี่ๆเป็นน้ำหวานวันนี้ แล้วพี่ๆได้ฟั
ซื้อหรือเปล่า อืม
งเด็กคนนึงมันพูดอ่ะขอใช้คำแบบนี้เลยนะคะตรงๆพี่ๆจะร้องไห้เลย
อืม
แล้ว คือแล้วเราเป็นผู้ใหญ่อายุ40กว่าแล้วอะน้ำหวานแล้วน้ำหวานจะไปทำร้ายเด็ก แล้วเขาไม่ได้หนีไปไหนเงินก็ไม่ได้โอนมาเข้าบัญชีเขาแล้วตอนนี้คนทั้งประเทศไปมองว่าเขาเป็นมิจฉาชีพ มันคือน้ำหวานเคยผ่านเหตุการณ์แรงๆมาหลายเรื่อง แล้วน้ำหวานพอที่จะเข้าใจได้ว่าแบบบางทีเราน้ำหวานไม่รู้หรอกนะว่าน้องถูกหรือผิดแต่ในส่วนตัวเองน้ำหวานไม่ได้โอนเงินเข้าน้อง
อืม อืม
เพราะฉะนั้นจะให้น้ำหวานไปดำเนินการอะไรกับน้องน้ำหวานก็ทำไม่ได้ไงคะ ใช่ค่ะพี่ เย็นใจ เราอย่าเพิ่งตัดสินใจ
ใช่ครับอย่าเพิ่งตัดสินค่ะตัดสินคนถูกต้อง
เรารักใครชอบใครไม่ผิดแต่เราอย่ารักใครชอบใครแล้วไปเกลียดอีกคนนึงโดยที่เรา
อืม
ไม่มีหลักฐานอยู่ในมือแล้วไม่รู้ คือน้ำหวานเห็นในสิ่งที่หลายๆคนอาจจะไม่เห็นแล้วก็ ทำให้น้ำหวานไม่สามารถเอาเรื่องกับเขาได้อะ
อืม
ใช่อยากจะให้ใจเย็นๆ เหมือนแบบ เหมือนหลายๆเรื่องที่ผ่านมาที่มีคนติดคุกติดอะไรเราก็ตีโพยตีพายว่า เขาผิดไปด่ากระหน่ำเขาสุดท้ายศาลตัดสินออกมาเขาไม่ผิด แล้วเรารู้สึกไหมคะว่าเราทำให้ชีวิตครอบครัวเขาแย่ไปเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าให้ครอบครัวน้ำหวานต้องมารับตรงนี้เลยอย่าให้น้ำหวานต้องไปดำเนินการอะไรด้วยการกดดันที่มาโทษว่าพวกเราไม่ทำแปลว่าคุณ support คนนี้คนนี้ไม่ดี มันไม่มีความสุขหรอกแล้วกรรมมันจะตกอยู่กับครอบครัวน้ำหวานถ้าน้ำหวานทำอ่ะ แล้วลองคิดดูนะถ้าเขาเป็นญาติเราเป็นลูกเราหลานเราอะ ลูกเราหลานเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยคือน้ำหวานมั่นใจ คือน้ำหวานเห็นในรายละเอียดปุ๊บน้ำหวานรู้เลยว่าน้ำหวานไป คือน้ำหวานขอดูคุณมีอำนาจรับงานหรอคุณมาขายงานตั้งแต่แรกแล้วน้ำหวานให้ทางฝั่งน้ำหวานก็มีทีมกฎหมายนะคะที่คอยดูเรื่องพวกนี้อ้าวเคยขายงานมาจริงอะไรมาจริงโอเคจ่ายแต่จ่ายไม่จ่ายเข้าบัญชีคุณนะพอไม่จ่ายเข้าบัญชีเขาเหมือน น้ำหวาน พี่ A หรือพี่ B พี่ C มาคุยติดต่อให้ว่าติดต่องานกับคุณ A ได้เนี่ยคุณ A เปิดตลาดแล้วให้น้ำหวานโอนไปหาคุณ A โดยตรงน้ำหวานจะฟ้องเอเจนซี่คนนี้ได้ไหมเพราะน้ำหวานไม่ได้โอนเงินไปหาเอเจนซี่น้ำหวานโอนไปหาคุณ A โดยตรงอ่ะ ก็ไม่ได้ พอไม่ฟ้องกลายเป็นเราผิดอีกครอบครัวเราสนับสนุนให้มีเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นสนับสนุนให้มีการหลอกลวงกันต่อ
มาเราไม่จะไปฟ้องในอะไรล่ะเขาไม่ได้มา
มัน ไม่ใช่นะ
เขาไม่ได้มาทำอะไรเรานี่ใช่ไหมเขาไม่ได้มาโกงเรานี่ถูกไหมฮะ
ใช่ คือเวลามองอะไรอะค่ะบางทีกระแสมันอาจจะดูแรงอาจจะดูแบบ <coughs> แต่เราต้องหาคนผิดแล้วค่ะในเรื่องบางเรื่อง ในเรื่องนี้นะคะ ไม่มีคนถูกไม่มีคนผิดน้ำหวานพูดจริงๆทุกอย่างคือมันเป็นเรื่องงานที่มันคือความผิดพลาด
อืม
เราเคยทำงานผิดพลาดไหมคะ เคยตัวน้ำหวานก็เคยพี่ต้าก็เคย แต่ละคนเคยมีความผิดพลาดเรื่องใหญ่ๆไหมเคย แล้วเพื่อนร่วมงานเราซ้ำเติมเราไหม ถ้าเราถูกซ้ำเติมเราถูกขยี้เรารู้สึกยังไง สังคมไทยคือสังคมที่ให้โอกาสไม่ใช่หรอ นี่ขนาดน้ำหวานแบบ น้ำหวานนะถูกมองเป็นตัวร้ายตลอดเวลานะต้องฟ้องคนนู้นคนนี้ตอนนี้กลับกลายเป็นพอไม่ฟ้องปุ๊บ เป็นความผิดน้ำหวานอีกแล้วน้ำหวานรู้สึกว่าไม่ใช่นะ น้ำหวานไม่รู้ว่าใครเห็นคอมเมนต์ไหมนะคะแต่ตอนนี้ บอกได้เลยว่า คือใจมันดาวลงมาแล้วอะมันดาวที่เกิดจากการที่
อืม
ไม่ได้เกิดจากเรื่องที่น้องเจนนี่ไปไลฟ์กับน้องเจนนี่แต่เกิดจากความรู้สึกว่า เราอยู่เฉยๆ เราก็กลายเป็นถูกว่าไม่ไปทำอย่างนู้นไม่ไปทำอย่างนี้
อืม
อย่างเมื่อกี้ที่น้ำหวานถามอะมาจี้ถามน้ำหวานว่า จ่ายไปเท่าไหร่ได้เขาได้คอมมิชชั่นไปเท่าไหร่ น้ำหวานไม่รู้เพราะน้ำหวานไม่ได้จ่ายค่าคอมมิชชั่นให้เขาแล้วน้ำหวานไม่ได้เป็นงานพี่ต้าแล้วน้ำหวานไปแบ่งจ่ายแล้วมาจี้ถามน้ำหวานอย่างเงี้ยน้ำหวานจะตอบได้ยังไงแล้วถามว่าน้ำหวานตอบไม่ตรงคำถาม
อืม
แล้วน้ำหวานจะตอบคำถามคุณเอสยังไงอ่ะเพราะว่าน้ำหวานไม่รู้ว่าเขา ติดต่อแบ่งคอมมิชชั่นกันยังไงก็น้ำหวานแค่จ่ายให้บริษัทได้หมดถ้าสดชื่นโดยตรง
คุณเอสเข้ามาบอกว่าดีค่ะที่คุณน้ำหวานช่วยพูดตรงๆนะคะอย่างนี้
เหรอคะขอบคุณมากขอบคุณเอส
อืม
คือคุณเอสน้ำหวานอะ
มันกลายเป็นว่าเราต้องไปตอบคำถามที่เราไม่จำเป็นต้องตอบเนาะใช่ไหมครับ
ไม่รู้จะพูดยังไง อ๋อเหรอพี่เอสเข้ามาแล้วเหรอ
ใช่ใช่นะอันนี้นะ
คือพี่คุณเอสค่ะน้ำหวานเอาจริงๆเลยน้ำหวานไม่รู้ไงคะน้ำหวานไม่รู้น้ำหวานก็เลี่ยงว่าน้ำหวานก็ไม่พูด แล้วถ้าน้ำหวานพูดน้ำหวานตีต่างไปเองอ้าวคราวนี้กลายเป็นน้ำหวานซวยแล้วก็คุณน้ำหวานบอกว่าจ่ายค่าคอมมิชชั่นเท่านี้ น้ำหวานไม่รู้ว่าน้ำหวานแค่จ่ายให้บริษัทโดยตรงแล้วมันไม่ผ่านเอเจนซี่เอเจนซี่ติดต่อ โดยปกติแล้วนะคะน้ำหวานเล่าการทำงานของกลุ่มดารา อย่างพี่ต้าอย่างเงี้ยรับงานมาสมมติว่างานเนี้ย100,000เขาก็ต้องจ่ายให้พี่ต้าโดยตรง100,000แล้วพี่ต้าก็ไปจ่ายให้ผู้จัดการหรือคนหางานอีกทีนึง
อืม ใช่ นั่นคือปกติ
มันไม่ใช่ใช่ค่ะ มันไม่ใช่ว่าเขาอะจ่ายให้เอเจนซี่และเอเจนซี่มาจ่ายเรา
ครับ
คราวเนี้ย สมมุติน้ำหวานเป็นคนจ่ายงานจ้างนาวินต้าน้ำหวานจ่ายไปให้นาวินต้า100,000
อืม
น้ำหวานจะไปรู้ได้ไงว่านาวินต้าไปจ่ายให้
จะไปแบ่งกับคนช่วยหางานเท่าไหร่
ผู้จัดการ แล้วก็เอเจนซี่เท่าไหร่น้ำหวานก็ไม่รู้
แล้ว เราไปควบคุมไม่ได้เรื่องนี้เราไปควบคุมอะไรไม่ได้
ใช่แล้วน้ำหวาน
นอกจากว่าเราอยากเราทำงานกับเอเจนซี่ แล้วเราจ้างเอเจนซี่ ในการที่จะช่วย หางานอื่นๆด้วยอะไรเงี้ยนะมันก็มีอาจจะมีจ่ายให้เอเจนซี่แยกมันก็มีเป็นไปได้ซึ่งอันนี้เราเป็นข้อตกลงกันระหว่างตัวเรากับคนที่เราจ้างงานซึ่งอันนี้ก็ไม่เกี่ยวอยู่แล้ว นะฮะ
แล้วซึ่งหลายคนบอกว่า เนี่ยเราแบบจะไปรัดคิวหรือเปล่า ไม่ได้รัด เราไม่รู้อะไรเลย เราแค่รอคิว
คือ
เราแค่รอคิว ซึ่งเอเจนซี่ก็บอกเราว่า เราน่าจะได้ประมาณวันนี้ แต่ไม่เคยมีการมาล็อกเลยว่า พี่น้ำหวานได้ไปวันที่3พี่น้ำหวานแต่เขาบอกว่าโอเค เราน่าจะได้ไปวันนี้เพราะคิวก่อนหน้านั้นอะ เขาจ่ายก่อนหน้าเราปุ๊บหนึ่งเขาได้ไปมาแล้ว
อืม
เราจะได้ไปวันนี้ คือไม่มีการล็อกคิวไม่ใครจะไปล็อกได้
ใช่ใครจะไปรัดอะไรได้ใช่ไหมมันก็ต้องตามคิวมันก็ตามลำดับกันไป
แต่ถามว่าเราอยากไปไลฟ์ไหมเราก็พูดตามตรง
ความจริง
อยากไปอยากไปใจจะขาด
ความจริงที่แฟร์
เพราะว่าดาราทุกคนได้ไปแล้วทำไมเราจะไม่อยากอะอยากไหมนาวินตา
เออก็อยากไปครับก็อยากไปคือตัดสินใจจะไปอยู่แล้วตั้งแต่แรกอยู่แล้วก็อยากจะไปเจอน้องเขาไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะเห็นว่าโอ้โหยอดแบบดีมากเลยอะไรเงี้ยเราก็อยากที่จะแบบมีส่วนร่วมใช่ไหม ก็แค่นั้นเองครับแต่ว่าถ้ามัน
ปักตะกร้าตรงนี้เลย พี่ๆหลายคน อยากได้ไหมคะอยากได้ก็ปักให้แต่น้ำหวานขายของน้ำหวานทำมาจากใจนะน้ำหวานพูดจริงๆนะน้ำหวานเป็นคนที่ทำอะไรน้ำหวานออกมาจากใจ
อืม
ของอะไรถ้าน้ำหวานไม่ใช้ต่อให้มาจ้างน้ำหวานรีวิวให้น้ำหวานทำน้ำหวานไม่ทำน้ำหวานไม่เคยรับรีวิวเลยจะเห็นแต่ถ้าอะไรที่น้ำหวานชอบน้ำหวานไปโรงแรมไหนน้ำหวานชอบน้ำหวานบอกโรงแรมเลยนะที่มาให้เราไปบอก
โอเคเดี๋ยวเราจะปัก
น้ำหวานขอจ่ายเงินเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราไปปุ๊บเราไม่ชอบเราต้องไปบอกว่าเราชอบทำไม่ได้เพราะเรารู้สึกว่าเราหลอกลวงคนแต่ถ้าเราชอบไม่ต้องจ้างเดี๋ยวลงเอง
อืม
โรงแรมทุกโรงแรมนะไปดูได้เลยที่น้ำหวานลงไม่เคยมีใครจ้าง น้ำหวานไปแล้วจ่ายเงินด้วยตัวเราเองถ้าดีบอกดีถ้าไม่ดีก็เงียบแค่นั้นเองแล้วจะไม่มารีวิวสเปะสปะ
เดี๋ยวเราปักของที่เราตั้งใจจะไปขายในไลฟ์เจนนี่นี่แหละดีไหม
อ่ะมาตะอ่ะ แต่ไม่ได้มาพูดวันนี้เพื่อที่จะปักตะกร้านะคะแต่ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ support
อืม
คือเรามาพูดวันนี้เพราะมันอัดอั้นอ่ะมันออกมาจากใจ
ใช่เพราะ เราจะขายเราก็ไม่ได้ขาย
อยู่ เฉยๆก็โดนว่าไป support มิจฉาชีพ
เออ
การกล่าวหาน้ำหวานแบบนี้มันรุนแรงนะคะแล้วน้ำหวานบอกเลยว่าถ้าคนที่คิดอยากจะรวยอ่ะคิดอยากจะมีเรื่องอ่ะ คืออ๋อน้องมีกางเกงอยู่ข้างใน
บอกระวังกระโปรงด้วยค่ะ
น้องมีกางเกงน้ำหวานมีกางเกงอยู่ข้างใน
มันหวาดเสียวนะคะ
คือ พรบคอมเนี่ยมันแรงนะ คือมากล่าวหากันอย่างเงี้ยแต่เราแค่ไม่อยากมีเรื่องไงเราก็ไม่ได้อะไรกับใครก็จะพูดอะไรว่ามาก็ว่ามาเถอะแต่ว่าเยอะๆก็จุก
อืม
<laughs> ว่าเยอะๆก็จุก
อย่าไปว่าอย่าว่าคุณน้ำหวานนะครับอย่ามาว่าคุณน้ำหวานนะครับไม่งั้นเดี๋ยวพี่ต้าไม่ยอมนะฮะ <laughs> เขาพูดรวมๆค่ะอะไรนะ
อ๋อคุณพลอยพลอยคุณพลอยพลอยอาจจะไม่เห็นค่ะมีคนไดเรกมาหาน้ำหวานมีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราไม่ได้มากล่าวโทษบอกว่าเป็นใครนะคะแต่เราไม่
เออ อืมใช่ เราไม่ได้ว่านั่นหรอกใช่ฮะ บางคำพูดถ้าพูดรวมๆมันรู้กันอยู่แล้ว
อยาก มาเปิดชื่อทีละคนว่าคุณไดเรกมาแบบเนี้ย
อืม
คุณพูดแบบนี้คือน้ำหวานก็มีทีมกฎหมายดูแลอยู่มันแค่เราไม่ได้อยากจะมีเรื่องกับใครเลยแค่ไม่อยากมีเรื่องก็ยังถูกมองว่าชอบไปมีเรื่องกับคน แล้วอะถ้ามีเรื่องนี่คือ ขายเองขอบคุณค่ะคุณเอส
ขอบคุณนะครับ
คุณเอสขอบคุณมากนะคะที่เข้าใจแล้วก็แบบ
อืม
โอ้คุณเอสขอบคุณนะคะอันนี้ขอบคุณจริงๆไม่รู้จะพูดคำยังไงว่าที่เข้าใจแล้วก็ บางทีไม่ได้อยากเลี่ยงแต่ว่าไม่รู้ว่าจะตอบยังไงเพราะไม่รู้ว่าเขาแบ่งกันยังไงจ่ายเกินอะไรยังไงก็ไม่รู้เพราะว่าเราจ่ายตรงไปให้เขา
อืมเราก็จ่ายเท่าที่เราเท่า
แล้วเราไม่รู้ ว่าอะไรเท่าไหร่ บางอย่างฟ้องได้ก็ฟ้องคุณตีน้ำหวานนะลูกสาม แล้วไปขึ้นลงขึ้นศาลเนี่ยน้ำหวานก็ขึ้นลงขึ้นศาลมาบ้าง มันไม่มีเวลาดูแลลูกไม่มีเวลาอยู่กับครอบครัวไม่มีเวลาทำมาหากินเลย
อืม
แต่ถ้าอันไหนที่มันสุดมันก็คงจะแบบโอเคต
อื้ม
องไปอะแหละ แต่ว่าถ้าอะไรที่เล็กๆน้อยๆพยายามหลับตาแล้วผ่านมันไปแต่ที่มาพูดวันนี้ไม่อยากให้ใครเข้าใจผิดแล้วส่งอะไรมาแปลกๆจนเรารู้สึกแย่ในชีวิต ใช่ค่ะพี่วอสน้ำหวานไม่อยากไปเลยแต่ว่าอย่าส่งอะไรมาแบบ ให้น้ำหวานต้องเสียใจเลยแค่นี้เราก็ แค่เราดวงไม่ดีเราก็เสียใจมากแล้ว
ปักตะกร้าเลยปักตะกร้าเลย
อ่ะ ทำคูปองลดมา100 699จาก 1,299
เดี๋ยวไข่มุกมันทำ ขอบคุณนะครับบอกน้องบีบีบอกว่าศักยภาพพวกพี่สูงมากขอบคุณนะครับขอบคุณที่ให้ความมั่นใจแล้วก็ให้กำลังใจนะครับ
ใช่ค่ะ พี่บอสบอกว่าส่งหนูไปจัดให้ไหม
<laughs> ใครนะ
คุณบอสบอกว่าส่งหนูไปจัดให้ไหม เอาอย่างนี้นะ วันนี้นะ ใครที่ ซื้อ1ออเดอร์599เอาสบู่ไปด้วย ไม่เคยทำเลยตั้งแต่เปิดบริษัทมา8ปีไม่เคยทำเลยวันนี้ใครซื้อ
ว้าว
Candy Pink 599เอาสบู่ไปด้วย
นี่
เอาสบู่ไปด้วยใครซื้อเซ็ตคู่เอาสบู่ไป2ก้อนสบู่ชื่อลูกด้วยนะมาโก้แอนไมกี้
เดี๋ยวพี่ทำคูปองให้ดีกว่าเพราะไข่มุก
คือน้ำหวานต้องบอกว่า คือหลายคนบอกว่าไม่ต้องเสียเงินไปจ้างขอบคุณนะคะพี่ซาฮารา คือเขาอะดังไงแล้วตัวน้ำหวานเองน้ำหวานบอกเลยว่าน้ำหวานทำธุรกิจแบบคนแก่ น้ำหวานไม่ใช่แบบอายุเท่าน้องเจนนี่น้ำหวานทำไม่เป็น
แต่พี่ไม่แก่นะ
ที่ พี่อะมากกว่าน้องอีก
พี่เนี่ยโห
อันนี้อะไรที่เราไม่เก่งเราก็ต้องยอมรับถ้าไปในโซนอสังหาไปในโซนแบบเทรดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะชำนาญ แต่พอมา TikTok อย่างเงี้ยทำคลิปน้ำหวานยังทำไม่เป็นเลย
แต่ไหนๆเรามาทำตรงนี้แล้วไหนๆเรามาขายของออนไลน์เดี๋ยวเราจะปักเลยนะฮะเดี๋ยวนะฮะ
อ่ะจำยัง ทำคลิปน้ำหวานยังทำไม่เป็นเลยเห็นไหมคะน้ำหวานจะถ่ายลงแต่ลูกหลายคนบอกว่าเข้ามาใน TikTok ต้องทำอะไรนะรีวิวปักตะกร้าจะเห็นว่าน้ำหวานยังไม่ทำเลยรีวิวปักตะกร้า ใน TikTok น้ำหวานน่าจะมีอยู่แค่10รอบ10ครั้งมั้งคะที่รีวิวปักตะกร้า ทำไม่ค่อยเป็นสู้เด็กไม่ค่อยได้เราอายุ40กว่าแล้วนะคะ
สู้ได้สิ
อุ้ยพี่น้ำผึ้งหวานขอบคุณค่ะพี่น้ำผึ้งหวานขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะพี่คณะคือน้ำหวานก็ทำได้แบบไลฟ์ทำได้แบบว่าแต่มาทำคลิปปักตะกร้าให้ปังให้อะไรเงี้ยทำไม่เป็น
เดี๋ยวเราจะทำ Candy Bink ตัวเดียวเลย
คุณเชนธนาเขาขายก็อะไร อุ้ยขอบคุณพี่ๆทุกคนค่ะ จ้างคุณนาวินต้าก็ได้ค่ะคุณนาวินต้าเขาดังมาก
อ๋อคุณนาวินต้าเหรอ เออเขา
คุณนาวินต้าไหนจ้างเป็นแผนกหลังบ้าน
ถ้าเขาจะจ้างเขาคงจ้างไปแล้วฮะไม่เคยได้เงินเลยครับ <laughs> ที่บอกให้ทำโน่นทำนี่ทุกวันเนี่ยไม่เห็นเคยได้โดนจ้างเลย
คุณนาวินต้าต้องเลี้ยงลูก
คุณนวาดเป็นคนที่ทำฟรีเสมอครับ
พี่นาวินต้านะแบบขอบคุณนะคะ พี่คนนี้บอกว่าคุณนาวินต้าดังกว่าเยอะเลยแต่พี่เขาชื่อว่าคนไม่จริงใจนะ
เอา <laughs> ขอบคุณมากเลยครับพี่ครับเปลี่ยนชื่อได้ไหมเปลี่ยนเป็นคนจริงใจแล้วกัน เขาเปลี่ยนชื่อ
คุณนาวิน อ๋อคุณนาวินต้าเขาไม่โสดจ้างยากเอาละสิ
อ่าใช่ใช่ก็ต้องปรึกษาคุณภรรยาก่อนนะฮะถ้าเกิดใครจะมาจ้างเนี่ย
จ้างด้วยสตูไก่เอาไหม
ใช่พี่แค่เอาครับเอา
อืม นั่นน่ะสิคะแต่ว่าพี่ป๋อเขาก็ดังอยู่แล้วไหมคะพี่ตกลงยังไงเนี่ยตอนจนตอนนี้ละ ขึ้นได้ยังคะ
อืมขึ้นแล้วครับคูปองกำลังจะขึ้นภายใน